เดน Morning day twenty ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแล้วไวมากเลย รู้สึกเหมือนเพิ่งออกมาไม่นานผ่านไปแป๊บเดียวสามอาทิตย์แล้วจ้า <laughs> ก็ Morning Update กันก่อน Morning Update วันนี้นะเราตั้งใจว่าเราจะเข้าเมลเบิร์นคืนนี้ เพราะว่าเราได้จองไว้แล้วสามคืน ได้แก่คืนนี้คืนพรุ่งนี้คืนมะรืนนี้ <laughs> ก็ก่อนที่จะเข้าเราก็จะอยู่แถวๆนี้ก่อน จากตรงนี้ไปเมลเบิร์นมันประมาณสักเอ่อ คิดว่าน่าจะ สี่ชั่วโมง สามสี่ชั่วโมง ก็คือขับเลาะเขาเรื่อยๆ แล้วก็ก็ไป ก็น่าจะ สามสี่ ชั่วโมง แล้วเราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเที่ยวแถวๆนี้ก่อน แล้วอยากจะเที่ยวตรง ด้านล่างของ ของเมลเบิร์นนิดนึง เท่าที่ไปได้ แล้วก็เข้าเมลเบิร์น โดยการเข้าเมลเบิร์นเราไม่จำเป็นต้องไปถึงเร็วมากก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ มันไม่ได้ปิดเร็วเหมือนพวกแบบชาวตาม สถานที่เล็กๆทั่วไป แล้วหลังจากนี้ ที่เมลเบิร์นเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร ยังไม่ได้คิด ก็คงจะเจอเพื่อนบ้างนิดหน่อย แล้วก็ตะเวนหาของกินอะไรประมาณนั้น ก็ไม่ได้มีแผนแบบ ทำอะไร คือเพื่อนน่ะชอบชอบไป ชิมพวกอะไรอะนางนางหลงไหลในเบียร์เงี้ย นางชอบ brewery นางก็จะแบบเออไปลอง brewery คืนนี้คืนนั่นคืนนู่นอะไรประมาณนี้ของนาง แต่ของเราเราก็จะเคว้งๆหน่อย เพราะเราไม่ชอบกินเบียร์ เราก็จะแบบ เอ๊ะ เราทำอะไรดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นทริปตะเวนกินอาหารละกัน ก็ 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 เรายังไม่ถึงเมลเบิร์น เรายังไม่พูดเรื่องเมลเบิร์น เอาแบบวันนี้ให้รอดก่อน เช้านี้เราจะไป sand dune ที่นี่แหละ จะไปเดิน sand dune นิดหน่อย เราพูดว่าจะนะ แต่ว่าเรื่องจริงเกิดขึ้นไหมก็ตามไปดูกัน เพราะบางทีเราพูดว่าเราจะทำ แต่มันไม่เกิดขึ้น เราพูดว่าเราจะทำอย่างนี้ มันยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นแผนที่คิดกับการไปจริงเกิด เออ เออ มันไปไม่ได้แล้วต้องทางนี้ก่อนหรืออย่างนั้นก่อน มันก็เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้น ตามไปดูกันค่ะ ตามไปดูเลยง่ายๆ ไปจ้า โอ้ยตลกไหม เขาทำอะไรคะ คือตอนนี้มีปัญหานะทุกคน ไป จะไปขึ้นไอ้เนินทรายแต่ว่าผ่านทางเข้ามันมีเนินทรายเล็กกับเนินทรายใหญ่ใช่ไหมทางซ้ายกับทางขวาพอผ่านทางเข้ามา มันก็บอกว่า เออมันเป็นแบบเหมือนทาง four wheel drive แล้วมันก็ปิดแล้วมันก็เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ มันก็บอกว่าให้ไปกลับรถ และณแถวๆนี้ก็ไม่มีที่จอดรถให้แบบจอดแล้วเพื่อเดินขึ้นไปดูหรือว่ายังไง อะไรยังไงเลย งงมากๆ สงสัยจะ ล่มทริปแรกของวันก็ล่มแล้ว <laughs> ดูแล้วน่าจะนะ คงขึ้นไปไม่ถึงเนินทรายนั้นแน่ๆ เหมือนว่าจะไม่สามารถไปหา sand dune ที่ตั้งใจไว้ได้นะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆก็ไปได้ไกลแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็เลยตัดสินใจ หันหัวกลับ แล้วก็เลยเราจะมาที่ beach เพื่อเป็นการปลอบใจตัวเอง แต่ว่าดูเวลาสิ ยี่สิบนาที walking มันเป็นการปลอบใจหรือมันเป็นการซ้ำเติมกันแน่เนี่ย เราจะเตรียมตัวเดินก่อน นี่รัดผมมาเรียบร้อย <laughs> รัดผมเรียบร้อยเตรียมจะไปตีลังกา บนทะเลทราย แต่ต้องมา เดินด็อกแดก ไปดูทะเลกัน เรา เราไปกันดีกว่าอย่าพูดมาก เดี๋ยวจะไม่ได้ไปสักที ไปค่ะ ไป อันนี้ไม่ใช่ที่เราจะไปนะ อันนี้เป็นแบบอันเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ก็เลยซูมมาให้ดูไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงไหมไม่น่า <laughs> ไม่น่าถึงแต่ก็ซูมให้ดูก่อน ส่วนใหญ่ที่บอกว่าเนินทรายของที่นี่เห็นนะมันไม่ชัด ส่วนใหญ่ที่บอกว่าเนินทรายของที่นี่มันไม่ใช่แบบทะเลทรายอันกว้างใหญ่นะ มันคือเนินทรายแบบเนี้ยแบบที่มันมีต้นไม้ขึ้น แต่ว่าต้นไม้ก็จะขึ้นได้ยาก แต่มันก็ยังพอมีอะไรประมาณนี้ เริ่มเห็นทะเลบ้างแล้วอยู่ ไกลๆตรงนู้น ว้าว ถึงทะเลแล้ว คลื่นที่นี่แบบ ดูแรง ดูอลังการ โอ้ สวย สวยและอลังการ ฝั่งนั้นก็สวย เป็นเกาะที่ดูแปลกตา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อน ต้องเดิน เดินผ่านอ่า <laughs> เหล่าทรายพวกนี้ไปก่อนนะ หลังจากเดินออกมาจากทาง เอ้ยมีแมลงมาเกาะตัวอะไรเนี่ย ออกไป <laughs> หลังจากเราเดินออกมาจากทาง trekking ตรงนี้ เราก็เห็นพื้นทรายเป็นแบบนี้ เป็นริ้ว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  ก่อนที่จะไปถึงทะเล เราจะไปแตะน้ำทะเลกันนิดนึงก่อนนะ วิ่งมาแตะน้ำทะเลเพื่อให้รู้ว่าเรามาถึงสักทีมาถึงสักที <laughs> ในเช้านี้หลังจากเข้า National Park เดี๋ยวนะ ไม่ได้เตรียมพร้อมมาใส่กางเกงขายาวมา ชุดก็ไม่ได้เตรียมพร้อมมาเล่นทะเล โอ้ยแม้แต่ทางเดินกลับก็สวย <laughs> ประทับใจบีชนี้ถึงมาถึงแม้เราจะมาแบบงงๆก็เถอะเจออีมูหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้เพิ่งเดินผ่านหน้าเราไปมันไม่ใช่แบบเวลาเราเจอสัตว์มันไม่ใช่เจอในสวนสัตว์ที่เขาเตรียมไว้นะ คืออันนี้คือแบบ เป็นสัตว์ป่าจริงๆตามธรรมชาติ จ๊เอ๋ <laughs> บายบาย ลงรถมาอีกแล้วที่เมือง Inverloch อะไรสักอย่าง ทะเลอยู่ตรงนั้นตรงแบบ แบบข้ามไปแล้วก็อยู่ตรงฝั่งนู้น แต่ว่ากำลังคิดว่าเราจะดูเราจะไปนั่งเล่น beach นี้หรือว่าเราจะไปอันที่เราผ่านมาแต่ไม่ได้ผ่าน โดยครั้งนี้เราจะไปนั่งกิน <laughs> กินข้าว <laughs> กินของที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน และเราก็ขับมาอีกทางเข้าหนึ่งทางเข้าเพื่อนว่าแม้เวลาเราจะถ่ายวิวทีไรมันติดถังขยะทุกทีเลยไม่รู้เขาวางถังขยะไว้จุดแบบจุดเด่นวิว <laughs> ตลอด อ่าฮะ Inverloch Fortune โอ้ บีชนี้รู้สึกว่าจะมีหมาน้อยวิ่งเล่นได้ หลังจาก <laughs> วันก่อนที่หมามันวิ่งเข้าใส่ทำให้เรารู้ตัวว่าเรากลัวหมา ความจริงก็รู้อยู่สักพักแต่ก็ <laughs> คิดว่าเห็นมันไกลๆมันก็ friendly ดีแต่อย่ามาวิ่งเข้าใส่ได้ไหม นะเดินไปหาที่กันแหละ ไปหาที่กันละ ดูแล้วไม่มีจุดไหนร่มเลยนะ คือมัน <laughs> มีแดดทุกที่แล้วก็เลยนั่งมันซะเลยสักที่หนึ่ง นั่งนั่งมันตรงนี้แหละ แล้วก็กินของเหลือที่ เหลืออยู่แค่ชิ้นเดียว แต่ก็จะนั่งกินชิลเล่น เราคิดว่าลงมาข้างใต้ๆหน่อยแล้วมันจะเย็นนะ มันจะหนาวเพราะว่าเราอยู่ตอนล่างของออสเตรเลีย แต่ไม่หนาวความเย็นของอากาศก็สู้ความแรงของแดดไม่ได้ คือมันแรงมาก นั่งกินข้าวนะ ตรงหัวเข่าเวลาที่แบบมันโดนแดดอะ มันไม่มีเงาทับอะ คือร้อนแบบรู้สึกว่ามัน burn แล้วก็ ร้อนมาก นี่เรารีบกินเสร็จอย่างไว แต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนไปล้างกล่องแป๊บนึงแล้วเราก็จะไปแล้ว ตอนนี้หน้าเนื้อนี้น่าจะดำไปหมดแล้วแหละ ตากแดดมาหลายที่ <laughs> เอาค่ะ เราไป เราไปที่ต่อไปดีกว่าอื้อแล้ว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 ปิดไว้ นี่คือชุดมาเที่ยวทะเลของเรานะ ชุดเที่ยวทะเล ตอนนี้เข้ามาสู่ทางไป Phillip Island แล้วนะ <laughs> จากที่พูดเมื่อเช้าว่าอาจจะได้มาก็ได้มาจริงๆ แต่เราเคยมาแล้วกับรถบัสรถทัวร์สองปีที่แล้ว รอบนี้เราก็คงจะไปที่เดิมแต่คราวที่แล้วเรามาดูเพนกวิน มาดูพาเลทเพนกวิน รอบนี้คงไม่ได้รอดูพาเลทเพนกวิน เพราะว่ามันดึกกำลังข้ามไปเกาะแล้ว
You have long leg. Uh, that will be long leg duck duck.
What kind of animal you are? เอ๊ะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด บอกว่ามันเหมือนไก่ผสมอีมู แต่ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องไป search ดูก่อนว่ามันคือตัวอะไรนะ ก็นั่งต่องแจ้ง Hello Not run cross the road okay ตรงนี้มีนกทะเลาะกัน <laughs> หรือเปล่า ถึงแล้วจุดเอ่อ Phillip Island นี่คือจุดมาที่ปลายสุดเลย เดี๋ยวนะ หาวิวกัน คือจิ้มมาที่จุดปลายสุดของเอ่อ Phillip Island ซึ่งมันชื่อ The Nobby Nobby what is called the No
No bees.
Nobbies
Geese.
Oh
Uh, goose.
Geese is not good it's geese
Geese. That's a plural.
Geese
Uh, goose. One goose. Geese.
Two goose
Two geese.
เออ ห่าน
One goose.
หรือ เปล่า
Two geese. One goose, two geese.
เห็นขามันแปลกๆ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันตัวอะไรเนี่ย แต่คอมันเหมือนคอห่าน <laughs> โอเค ห่านนะคะ เอาละเริ่มเดินกันดีกว่า ดาดาดา อ๋อ Oh, where you poo snow?
Beautiful.
เราเห็นทะเลแล้ว เป็นทะเลของเมือง เมลเบิร์นเริ่มใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง นั่งจนอึนมากเลย รอบนี้มาทะเลเมลเบิร์นที่ยังไม่ได้มานั่นก็คืออีบล็อกบล็อกนี้บล็อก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  คือก่อนที่เราจะเช็คอิน เราแวะมาก่อนเพราะว่ามันเป็นทางที่ผ่านแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าจะจอดรถตรงไหน เคยปักหมุดไว้ว่าอยากจะมา แต่รอบที่แล้วไม่มีเวลานะคะ หามุมถ่ายรูปสวยๆสักนิด แต่คนนี้ไม่สวยเลยนะ เหนื่อยมาก นั่งรถมานี่อึนมาก อ้าว มองไม่เห็นอะไรเลย ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะ หลังจากหาที่จอดซะ งงไปหมด แล้วก็ รอรถผิดข้าง เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็ขึ้นมาแล้วบนรถไฟ ดาดากำลังจะเข้าเมือง ตอนนี้ลงจากสถานีรถไฟมาแล้วก็กำลังจะดูการเดินทางไปต่อ ว่าว่าจะไปยังไง <laughs>
What's the stop?
Maybe some in the middle. <laughs> งงมากเลยไม่ได้มาสามปี ขึ้นรถอะไรหลงไม่หมดเลย เมืองเข้ามาในเมืองอีกแล้ว อาร์ เอ็ม ไอ ที เอาละ อะ <laughs> เอาละเราออกมาแล้วเราเดินไป ที่พักก่อน ก่อนที่ฟ้าจะมืดสองทุ่มแล้วนะสองทุ่ม <laughs> คิดว่าใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ Seven, six, here. ตอนนี้เช็คอินเสร็จแล้วห้องก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือ สิบแปด เตียงมีห้องน้ำแค่ห้องเดียว และตอนนี้เรากำลังเดินออกไปหาของกิน แต่แต่เราไม่ถ่ายเพิ่มแล้ววันนี้ถ่ายสัตว์ต่างๆเยอะแยะไปหมดรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วก็เลยบอกลาจบวันวันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเมืองเราจะมาเดินแบบ เดินพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกทีหนึ่งก็ค่อยมาเป็นแบบเมืองเมลเบิร์นอีกทีทีหลังละกันนะ เอาล่ะ ไปแล้วไปแล้ว หิว เหนื่อย ดึกแล้วด้วย บ๊ายบายนะ เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้นี่คืออีกสองวัน <laughs> เดี๋ยวเจอกันแล้วเราค่อยมาอธิบายกันต่อพรุ่งนี้วันนี้เหนื่อยมากเลย บ๊ายบายครับ